ฮัลโหล
สวัสดีครับเจอุ
สวัสดีค่ะ
ครับหนุ่มแมวเป้าครับ
เป็นจั่งใดน้ อคือหายหน้าหายตาไปเนาะค่ะ
โทรไปงวดก่อนก็โทรไปครับ
โอ้โทรมาอยู่บ่ค่ะ
เจบรับเอง โทรไปอยู่เจบรับเองครับ
โอ้ยมันบ่อนปิดเครื่องไว้บ่ฝนมันตกฟ้ามันร้องย้านแหมค่ะ
ครับ
อืม เป็นจั่งใดงวดที่แล้วเข้าอยู่บ่ฮึเข้าบ่
ไหนครับ
งวดที่แล้วเลขเข้าบ่
งวดที่นี่เข้าเข้าอยู่ครับ
โอ้ เข้าติ เข้าสามตัวรึสองตัวน้อ
ครับ สามตัวตรง
บู๊ยคือเว้าแต่เสียดายแท้ มีตั้งแต่ปิดเครื่องแหมว่าแต่มื้อลือทื่อเท่าว่ามันหน้าฝนเนาะย้านแหมค่ะ ก็เลยปิดเครื่องอย่างเดียวบ่ค่อยได้รับสายผู้ใดเลย
ครับ
ค่ะ เข้าตัวใดค่ะ เข้าตัวใดงวดที่แล้ว
ครับ งวดที่แล้ว ห้าศูนย์สามครับ
ห้าศูนย์สามตรงๆเลยบ่ค่ะ
ครับผม
อืม ได้หลายบ่ล่ะหนุ่มแมวเป้าได้หลายบ่ค่ะ
โอ้ยซื้อสิบบาทครับ
โอ้ซื้อแต่ละ <laughs>
<laughs> ซื้อยาลงมึง
ซื้อแต่ละห้าซื้อแต่สิบอ๋อก็ดีซื้อเท่าใดได้เท่าใดก็ดีหมดอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
สูตรผมมันนั่น มันเข้าบ่อยแต่ว่า เลี้ยงมาสามสี่งวดหลังก็พิษเทื่อละโตครับแต่ว่างวดเมื่อกี้นี่เข้าเท่าตรง
อ๋อ ค่ะ เป็นเลขฝันบ่ค่ะรึเลขสูตร
เลขคำนวณครับ
โอ้เลขคำนวณเนาะ บัดนี้งวดนี้เป็นจั่งใดค่ะงวดนี้
งวดนี้ งวดนี้ของผมได้ ศูนย์หนึ่งเก้าเด้อ
หือ
ศูนย์หนึ่งเก้า
ศูนย์หนึ่งเก้า เลขสามตัวบ่ค่ะ ศูนย์หนึ่งเก้าอันนี้ เป็นบนอย่างเดียวหรือว่าล่างนำน้อ
ครับ บนอย่างเดียวครับ
บนอย่างเดียว
ตัวกันก็สองเก้าเจ็ด
ค่ะสองเก้าเจ็ด เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยว
ครับ
หากระดาษสมุดดินสอก่อน
ครับ
ฝนดีบ่ค่ะทางพู้น
โอ้ตกมือวานนี่ครับมันแรงมากครึ่งเดือนแต่มาตกวานนี่ใครแน่
โอ้ ค่ะ แล้งมาครึ่งเดือนเพิ่งตกเมื่อวานบ่ค่ะ
ครับผม
ตกหนักดำนาแล้วหรอไป
ยังครับ
โอ้ยังบ่ทันดำเนาะ
ยังหน้าสามให้ที่เดซับเนี่ย
<laughs> มีนาสามไร่
ครับ
ค่ะ
ให้ละให้ละไล่หมดละ
อั่นตัวก็จั่งว่าว่าอยู่นี่แหละ หนุ่มแมวเป้าเนาะ
ครับผม ไอ้โค้งแรกและโค้งสุดท้ายวันเดียวจบ
ค่ะ ม้วนเดียวจบเนาะ
ครับผม
ค่ะ บนวิ่งยังค่ะ
บนนี่น่าจะวิ่งเก้าครับ
เก้า เม็ดเดียวบ่ค่ะ
ครับครับผม
ค่ะ แล้วจับคู่ล่ะค่ะ
ถ้าจับคู่คนหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
ครับจับคู่ให้คู่เดียวครับ
ฮะ
จับให้คู่เดียวครับ
เอาก็หน่อย <laughs>
ให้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  เอฟ ซี ขยายเอาเองในในในสามตัวนี้
ค่ะ
ในในศูนย์หนึ่งเก้า
สามตัวตัวใดก่อนฮะ
ศูนย์หนึ่งเก้าตัวเด่น
ศูนย์หนึ่งเก้า ปกติของหนุ่มแม่เป่านี่มันสิมีสองหางสามหางแม่นบ่เลขสามตัวนะ
ครับ ครับ
ตัวกันมันตัวใดค่ะ
หนึ่งเก้าครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งไปกลับ
บ่แม่นบ่แม่นค่ะ ไอ้ไอ้เลขสามตัวไหมค่ะ
เลขสามตัวศูนย์หนึ่งเก้า
แล้วก็
สองเก้าเจ็ด
สองเก้าเจ็ด
ครับ
สองชุดเองบ่ค่ะ
สองสุดครับสองสุด
บ่งวดนี้มีสองชุดเนาะ ล่างล่ะค่ะล่าง
ครับผม ล่างผมมีครับเพราะว่าบ่แน่ใจ
โอ้ ไม่มั่นใจไม่ให้เนาะ
ครับไม่ให้
ไม่มั่นใจไม่ปล่อยเนาะ
ครับผม
ค่ะ ก็บ่ได้บ่ได้ลงช่องหลายงวดคือกันเนาะ ทั้งเจ้อุก็ยากเพราะใจเจ้อุเนาะ
ครับ
โอ้ โทรมาอยู่แต่ว่าเจ้อุบ่ได้รับแม่นบ่ค่ะ
ครับ
โอ้ย เจ้อุก็เลยว่า โอ้ย เพิ่นคือเงียบแท้ว่าซั่นว่า ก็เลยว่า โอ้ย เป็นไดเนาะ แม่นเพิ่นยากดำนาบ่ว่าซั่นดอกก็เลย ก็มีโทรไปอยู่ โทรไปเที่ยหนึ่งนี่ล่ะหรือสองเที่ยก็เลยบ่บ่มีผู้รับแสดงว่าโทรศัพท์บ่อยู่นำเจ้าของหรือมันอาจสิเป็นแบตหมดหรือจั่งใดก็บ่จักบัดนี้เจ้อุก็เลยบ่ได้โทรไปแหมค่ะ
ตั้งแต่เดือนพฤษภาเลยครับมันเข้า
ค่ะ
แต่มันมันเข้าสองสองตัวเด้อ
ค่ะ
ตั้งแต่งวดเดือนพฤษภาวันที่สิบหกพฤษภาผมมันได้ผมได้หกสองเก้าคำนวณและมันมาออกวันที่หนึ่งมิถุนาออกหกศูนย์เก้า
อืม
มันพลาดตัวเดียว
ค่ะ ค่ะ
แล้วงวดต่อมาจากวันที่สิบหกมิถุนาสิบหกมิถุนาผมได้ ไป ห้าศูนย์สามไม่ออกมันมาออกย้อนหลัง
โอ้มันออกน้ำก้นบ่ค่ะ
มันออกกันห้าศูนย์สี่ ครับ แล้วมันออกห้าศูนย์สี่แต่ห้าศูนย์สามมาออกย้อนหลัง
อืม
ครับ
งวดว่างหันมันออกหยังก่อเหรอออกห้าศูนย์สี่ดิเนาะ โอ้ห้าศูนย์สามเนาะ
ครับงวดก้อนๆพุ่น ก้อนๆพุ่นออกห้าศูนย์สี่ครับ
ค่ะนี่ออกห้าศูนย์สาม
แล้วงวดถัดถัดมาออกห้าศูนย์สาม
ค่ะ
งวดที่ผมคำนวณได้ห้าศูนย์สามมันบ่ออกมาออกห้าศูนย์สี่แล้ว
อืม
หลังต่อจากนั้นมามาออกย้อนหลังอีกห้าศูนย์สาม
อืม
แต่งวดนี้ผมคำนวณได้หางเดียว ศูนย์หนึ่งเก้า
ค่ะ
แต่ตัวกันก็สองเก้าเจ็ด
ค่ะ ถ้าจะเป็นตัวกันก็เป็นสองเก้าสองเจ็ดเจ็ดเก้าของสี่บ่ค่ะ
ครับผม
โอ้ให้ตัดเล่นเนาะ
ตัดเล่นเอาครับ
ค่ะทั้งสองชุดให้ตัดหน้าตัดหลังมันบ่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ให้บวกบนล่างเอา
โอ้ไปได้ทั้งบนทั้งล่างบ่ค่ะ
ครับผมให้บวกเอาบวกบนล่าง
ค่ะ ค่ะ บวกเอาคือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่บ่ค่ะ
ครับ
บนล่างเนาะ
ครับผม
อืมเม็ดเดียว ถือมา สองสามงวดแล้วมันบ่ค่ะ
ครับ
อืม เอางวดนี้กะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใด เบิ่งแล้วกะ นำไปพิจารณาเนาะอันนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ
ครับเป็นแค่แนวทางครับผม
ค่ะเป็นแค่แนวทางหนุ่มแมวเป้าเนาะ
ครับ
วันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ
ครับ
บนวิ่งเก้าเม็ดเดียวเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะจับคู่ก็ได้ชุดเดียวเนาะ
จับคู่ได้ชุดเดียว
ค่ะศูนย์หนึ่งเก้า ให้ตัดหน้าหลังเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะส่วนตัวกัน สองเก้าเจ็ด
สอง ครับผม
แต่ ตัดหน้าตัดหลังคือเก้าบนล่างเนาะค่ะบวกไว้เห็นบ่ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะถ้าเม็ดเดียวจริงๆคือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
เลขเลขหลายชุดครับ
เนาะ
ครับ
ค่ะคือ
ถ้าเม็ดเดียวสามตัวก็ศูนย์หนึ่งเก้า
ค่ะ แต่ว่ามั่นใจตัวหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์บ่ หรือว่าจังใด
หนึ่งศูนย์ก็เอามันมันบนแน่ครับเพราะว่าของในหลวงรอสิบ
โอ้ของรัชกาลที่สิบเนาะ
ครับ
อ๋อมัน อืม อั้นบ่น้อเลขตัวนี้ ม้วนเดียวจบเนาะ
ถ้า ครับถ้าสามตัวอาจจะไม่อั้นถ้าสองตัวไม่แน่
เนาะ
ครับ
แต่ว่าที่ดังๆก็คือเก้าสามเนาะดังคักดังแน่ของเพิ่น
ครับ
ดัง ดังดังดังสามเก้าศูนย์สามศูนย์เก้าหาหมอง หาลอตเตอรี่บ่ได้เห็นไหมค่ะ ตั้งแต่ที่แรกน่ะพอมีอยู่แต่ต่อมาน่ะบ่มีเลยสองสามมื้อมาคือบ่มีเลย
สามเก้าเก้าสามถ้าบ่มีก็ให้อันหาศูนย์หนึ่งเก้าเลยถ้ามีก็หยิบไปเลย
เนาะ
ครับ
อืมบัดนี้บ่ฝันบ่ค่ะ ปกติคันโค้งสุดท้ายมื้อออกจั่งซี้หนุ่มแมวเป้ามักสิฝันประกบกับเลขสูตรแหมบ่ฝันบ่ค่ะ
ฟันแต่ก็บ่จำครับ
<laughs> ไม่จำ <laughs>
แต่อย่าลืมนะสองกับหกจะมาบ่อยเด้อจะมาทีแล้ว
สองกับหก
มันจะมาทีแล้วจะมาบ่อย
แล้วสองสองกับหกนี่จะมากับอะไร มาสองเก้าเหรอ
ก็ไม่แน่ครับ
ฮะหรือเก้าอาจจะเป็นหกจั่งซี้บ่ค่ะหรือจั่งใด
ก็ไม่แน่เหมือนกัน ถ้ามีสองติดน่าจะเป็นสองเก้าเจ็ด
อ๋อ ถ้ามีสองมา ต้องเป็นสองเก้าเจ็ดแม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับผม
ถ้าสองไม่มาจะเป็นศูนย์หนึ่งหกจั่งซี้ได้บ่ค่ะนี่
น่าจะเป็นไปได้
อืม เนาะ ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้อิหยังก็เป็นไปได้หมดเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ เอาสำหรับอ่างวดนี้ก็ขอขอบคุณหนุ่มแมวเป้าเนาะ
ครับ
ที่มาให้แนวทาง ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆค่ะ
ขอให้โชคดีทุกๆคนนะครับ ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ